ก็คือเลยมาหาตำรวจซื้อจอนนี่ก็คือว่ากูซอยมึงในทุกอย่างเนาะเอาสินะน้องล่ะไอ้ที่บอกมึงฟังเด้อ
ให้ผมลา ให้ผมลา
แต่โตกูจะเอาโตบลอดมึงมาหากูเรื่องความรักเป็นเมียกูก็โทษด่ากูอยู่ซุมืออยู่นี่มึงไหววะนี่
โอ้ย มาก
<laughs> ด่ากูอีกอยากให้อาเจรจาให้เมียมึงซื้อหยัง
ค่อย
พ่อยน้องล่ะผัวมึงมาหากูฮอดจอนนี่แสบตอนนี้ มาฮอดคำๆเลยตอนนี้ร้านไอ้ปิดแล้ว กูมานั่งถ่ายเนาะมาตั้งแต่ถ่ายจังโมง
6 โมง
6 โมงแรงได้คุยกับผมตอน6 ทุ่ม ตอนนี้อยู่ร้านจอนนี่แสบวาลิน ซื้อหยังก่อนนะเมีย
ค่อย
ซื้อพ่อยเป็นแฟนหรือเป็นเมีย
เมีย
ก็คือเลยมาหาตำรวจซื้อจอนนี่ก็คือว่ากูซอยมึงในทุกอย่างเนาะกูสิซอยมึงกูสิพยายามเต็มที่เนาะ มีหยังอยากเว้าหาเขาเว้า เว้าเลยเว้ากล้องชัดบ่ เว้า
บอกไปเบิดแล้วครับ
เว้าอีกตอนไหนจอนนี่เว้าอีกสิขอโทษบ่หรือสิชี้แจงหรือสิแถลงไข
ก็ จะได้กลับมาเป็นครอบครัวเก่าครับ
อ๋อมีลูกกันบ่
จดทะเบียนสมรสมีกัน
แล้วมีลูกบ่แล้วตอนนี้เขาไปจากไหนแบบไหน หมายถึงเขาไปมีคนใหม่บ่น้องเรื่องไหน
บ่
เราเป็นยังคือเลิกกัน
บ่ได้เลิกก็คือทะเลาะ
ทะเลาะกัน ก็เลยคิดว่าไอ้จอนนี่สามารถที่ซอยปัญหานี้ได้ไหมเนาะ
คือ
เอาสินะน้องล่ะไอ้ที่บอกมึงฟังเด้อแต่โตกูจะเอาโตบลอด
ให้ผมลา ให้ผมลา คือเขาให้ผมลาจากงานอยู่พู้นน่ะ
มึงมาหากูเรื่องความรักเป็นเมียกูก็โทษด่ากูอยู่เสมออยู่นี่ <laughs> กูก็ปวดหัวแล้วเมียกูอยู่
คือผมน่ะเฮ็ดงานอยู่ศรีสะเกษ
เห็นงานอยู่ศรีสะเกษเมียอยู่
แต่ว่า
พ่ออยู่ไสพ่ออยู่ไสทุกมันนี่
อยู่กันทรลักษ์ครับ
อยู่กันทรลักษ์คนละอำเภอ แล้วก็คือคนอยู่คนละหม่องกัน
แม่น
เพื่อที่จะอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวคือเก่า
แม่นครับ
พ่อยน้อง ความรักมันเป็นเรื่องที่สวยงาม ซื้อหยังซื้อเด่น
ชื่อตั้ม
ตั้มเขามาหาอายหอดอุบลเด้มาหาอายหอดร้านจอนนี่แซ่บแผนกล้องหน่อยแผนกล้องหน่อยนี่ขออนุญาตอายขออนุญาตรีวิวร้านเลยนะครับหนึ่งเด้อ นี่ร้านนะครับ ที่นี่คือร้านจอนนี่แซ่บนะครับวารินชำราบนะครับ อุบลราชธานีเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าหอดเที่ยงคืนเป็นร้านอาหารครับเป็นร้านอาหารนะครับ สามารถพาครอบครัวมาทานข้าวได้เลยนะครับณเวลานี้มีชายคนหนึ่งที่เขามาแต่สายอีกเขามาหาผมแต่6 โมงเช้านะครับ โอ้6 โมงเย็นประสงค์นี่จะคุยกับจอนนี่มือปราบแต่พอได้คุยแล้วเป็นเรื่องของความรัก เขาคิดว่าจอนนี่สีซอยได้ แต่กูกับเช่าโทกูบรอด <laughs> ก้าวมาลงละ มาคุยกันดี ไอ้เฮ็ดจังไงดีมึงมารถอย่างนี้
รถยนต์ครับ
มารถยนต์มารถยนต์เนาะกะให้ไอ้เฮ็ดจังไงดีวะมันมีที่ไหนเฮ็ดไหนน้องมีความสุขขึ้นและดีขึ้นสภาพความรู้สึกดีขึ้นวะ
ผมว่าอ้ายเป็นคนที่เจรจาเก่งนะ
เป็นคนที่เจรจาเก่งเนาะให้ไอ้คุยบ่เรื่องไหน เอาสิ ไอ้หมายถึงว่าให้ไอ้คุยทางมือถือบ่
เดี๋ยวผมเอาเบอร์เขาไปให้ก็ได้
เอาเบอร์มาต่อสายเลยเดี๋ยวว่าตอนนี้
เขาบ่รับเบอร์ผมเลยครับ
เอาเบอร์เดี๋ยวเอามาเอาเบอร์ไอ้อีกเครื่องไอ้เด้อ
เก้า
ไอ้สีซอยมึงทุกอย่างเด้อให้มึงได้รู้สึกว่าไอ้ยืนเจียงขางกำลังใจมึงน้องล่ะ081
997
997
8099
099กูโทรไปเขาจะบอกว่ากูไปตามจับเขาบ่ มึงอกหักเลยมึงมาหาตำรวจ แต่เขาเป็นยังให้กำลังใจกันนะปิดเครื่อง เฮ็ดได้อีกเอาไอ้ซอยทุกอย่างไอ้ซอยทุกอย่างอ่ะน้องไอ้ซอยยังไงไอ้ซอยเบิดตอนนี้
อันนี้อีกเบอร์หนึ่งครับ
เอาเบอร์ไหนเอาเบอร์ใหม่มา
093
ประสงค์ก็คืออยากให้ไอ้เจรจาให้เนาะ
แม่น
ขันไอ้ขันมันรับสายผู้ไอ้ว่ามึงซื้ออะไรยังนะ
ชื่อตั้ม
พ่อไอ้มึงเศร้าก็บอกต่ำต่อ ไอ้บอกเลน093
426
426
2919
2919สายติดเด้อบรูเขาสิรับบ่เด้อ มีโอกาสมาอุบลนะครับมาทานร้านอาหารจอนนี่แซบครับอยู่ใจกลางเมืองอุบลราชธานีเลยครับห่างจากสนามบินเพียง2 กิโลเมตรนะครับวันนี้มีมาแต่ใสอีกครับ มาพบผมก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องปัญหาที่ผมเรียนมาแต่ไม่ใช่เลยนะครับแต่ยังไงผมให้กำลังใจพิษกันกับเมียครับก็มาหากูเอากูซอยมึงเบิดนั่นแหละ รับสายเหรอสวัสดีน้องพลอยป่ะครับ ฮัลโหลนะไม่ตัดสายถิ่มเลย เขาอาจจะ มันเป็นเรื่องละเอียดส่วนตัวนะน้องไอ้โมโหว่าเรื่องไหนนะเขามีผู้ใหม่บ่ คิดว่าเขามีผู้ใหม่บ่
บ่มั่นใจครับ
ฮะ น่าตัดสายเลย
เพราะว่ามื้อนั้น
มือหน้าเป็นยังไง
ผมไปส่งลูกแต่เช้าเนาะ
สาธิต สาธิตอยู่นี่ไหม มึงไม่ให้คำแนะนำพี่เขาเลยดิ ลุกมานี่เลยเดี๋ยวให้ผู้จัดการร้านช่วยเจรจาให้พาสาธิตลุกมาหน่อย ไอ้ให้กำลังใจน้องล่ะกูก็จะซอยมึงยังไงกูก็เบิดปัญญาสิซอยแต่ก็ให้กำลังใจนะไอ้เขาเข้าใจว่าเป็นเรื่องคดีอุกชะกันอาชญากรรมที่พี่เรียนมาพี่จะไอ้มีประสบการณ์ทางด้านจับโจรมีหมายจับมาหาพี่หรือมีคดีที่ อันใดที่ไอ้พ่อซอยได้ไอ้สิซอย ในเรื่องอาชญากรรมแต่อันนี้มาเรื่องผิดกันกับเมีย มานี่ให้ผู้จัดการร้านช่วยมานี่มึงว่ามาซอยเลย
เราเป็นไงอ่ะ มัน เป็นไง
นะ นี่ครับขออนุญาตแนะนำ สภาพผู้จัดการร้านผมนะครับ
เป็นไง น้องเป็นอะไรมา
เนาะเขาผิดกันกับเมียมาเขาเลยมาให้ไอ้ซอย
ก็เมีย
ผิดกันกับเมียก็เลย เมียหายไปก็เลยอยากให้ไอ้ซอยเจรจาแต่ไอ้กับเบิดปัญญากูเลยใส่มึงให้คำแนะนำเขาแน่ช่วยแนะให้คำแนะนำเขาแน่
ผมก็เบิดปัญญา
<laughs>
เนี่ยผมยังเอาบ่อยู่เมียผมก็บ่มี
ได้
กล้องไว้ไกลนะจะให้ย้อนแสงนะ
ตั้งแต่ผู้สาวผม ตั้งแต่ ผู้สาว ผมยังเอาอยู่นะ
ให้กำลังใจน้องเขาไปเลยกันมึงซอยไปเลยมึงก็บอกให้กำลังใจน้องเขาไป
ไอ้กำลังใจเป็นแบบนั้น
กันจีบนยังยืนกันจีบนยัง โอ้ยปากมึงเลยผู้จัดการร้านกู
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ก็
ไอ้กองไว้ไก่เลยที่มันเสียงจีบเขาแล้วบังไอ้ไม่อยู่บ่
ไอ้ก็เดินเถื่อนกันนะ
อะไรกันนะ
ไอ้ก็เดินเถื่อนนะ สู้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 นะ
สู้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  สู้สู้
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 ผู้หญิง บ่มีผู้เดียว
ดอกนี่มึงได้ยินหรือยัง
แต่ว่าเมียที่มีผู้เดียว
หาไหมที่เราไปสนิท
หาไหม
หาไหม
เขา
บอกลูกพี่หาใหม่ติล่ะ
น้อง
พูดดูหา ดูหาว่าอะไรอยู่
ลูกพี่ยังทำอะไร
ดูหาว่าอะไรอยู่
เอาไม่มาเอาสิจ๊ะ
ดู
พวกไอ้บ่สามารถที่ ซอยทวงนี้ได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องรายละเอียดของครอบครัว
เดี๋ยวผมฝาก เบอร์โทรไว้
ฝากเบอร์โทรไว้เนาะเดี๋ยวไอ้ message ไปหาเขานะพลอยถ้าพลอยเห็นคลิปนี้นะอยากให้รู้ว่าผู้ชายคนหนึ่งเขารักพลอยมากเขาตามหาพลอย จนเขาได้เดินทางมาหาพี่จอนนี่ถึงอุบลราชธานีที่ร้านจอนนี่แซบ สาธิตรีวิวร้านหน่อยแป๊บนึง
มันผลักไม่ดูเลย มันลงไปทำไม
เอารีวิวร้านนี้โปรโมทร้านนี้ ส่วนพี่น้อง FC เข้ามาเที่ยวบอกให้เวลามึง1 นาที
มาเที่ยว เมืองบรินทร์ด้านจนนี้เสียเมื่อ
มึงไหววะนี่
มาเจอผมได้
มึงไหววะนี่
โอ้ย มาก
<laughs> ด่ากูอีก เอาต้องมาวันนี้เป็นว่าเดี๋ยวพ่อยขันพ่อยเห็นคลิปนี้เด้อ นะกะ เขาจะ ยังไงก็โทรติดต่อกลับหาน้องคนเด้นะไอ้กะเข้าใจหัวอกผู้ชายน้ำกัน นะ ขนาดสาธิตที่ว่าเป็นกูรูด้านความหัก ยังเบิดปัญญา
เนี่ยผมยังเอาไปอยู่
ผู้จัดการร้านจอนนี่แซ่บครับมีโอกาสมาอุบลราชธานีครับอีกหนึ่งร้านอาหารอร่อยมากราคาถูกบรรยากาศดีครับตั้งอยู่ที่สะพานมูลเลยครับ
อย่า
เส้นอำเภอวารินอุบลเลยนะครับ มาเจอกับผู้จัดการร้านมึงเมาหรือยังนี่
บอกคือเขาไว้
หมดเหลือร้านกูอีกว่าโดนกระเจ้งกันผู้จัดการร้านจะเป็นสภาพนี้ สีสันของทางจอนนี่แซ่บครับผู้จัดการร้านสาธิตแผนกคนแผนกนั่งกินเราเป็นมูลูกค้าวันนี้นั่งกินก็ผู้หลายโตอยู่ไหมผมวันนี้
โอ้ย
เบิร์ทาน
ไม่ถูก
เบิร์ทานอ่ะไอเป็นกำลังใจเด้อตั้มบ่เอาจังไดกะเอาสิ มันมีอีกนี่แนวทางหนึ่งหาเทือโตจากพ่อคนใหม่เบอร์โทรโตเบอร์หยัง ศูนย์หยัง บอกเลยบอกดังๆ ศูนย์หยัง ฮะ บ่มีโอ้ยังหักเดียวใจเดียวเนาะ โอเคสุดยอดใจโตมันยิ่งใหญ่อ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจน้องๆครับ